ท่านสาธุชนุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนบิุฑษ์สมานน,นทุกท่านสำหรับวันนี้ยังเป็นวันที่23กรกฎาคม2527การป่วยไข้มาสบายผมยังเป็นปกติเมื่อเช้านี่หมอให้น้ำเกลือเป็น1 0พ แต่ว่าอาการทงร่างกายยังโรรอยู่มากวันนี้ถ้ามีการขาร่าวเสลดแกรมเอมไอก็ต้องขออภัยด้วยก็ายังอยู่ในระหว่างการป่วยไข้ไม่สบายแต่ก็พูดวันนี้ก็ขอเล่าเรื่องความบ้าของผมต่อไปแต่ว่าวันนี้จะเป็นการบ้าเรื่องแรกอยู่เรเนียม ความจริงแร่ยูเรเนียมนี่ผมก็ไม่เคยสนใจว่าในประเทศไทยจะมีหรือไม่มีแต่ความจริงรัพยากรต่างๆเนี่ยผมไม่เคยสนใจเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าทําจิตมีกังวลแต่ว่าถ้ามีอะไรกระทบใจเขาหน่อยหนึ่งใจมันก็รู้ขเขาเองป็นการการอย่างนี้บรรดาเพื่อนบิณฑ์สุมเลนพระรดาญาติโยมพุทธบริษัท ยงอย่าคิดว่าเราดีเลิศเประเสริฐแล้วความรู้สึกหรือว่าคำว่าที่ปิจกุยานที่เราได้ได้กันนี่มันเป็นเศษผงผงเล็กๆที่พระอารหันต์ท่านได้เท่านั้นแต่ก็ยังดีถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้อย่างเป็ด <c oughs> เป็ดสำหรับเป็ดที่บินได้เดินได้ดำน้ำได้ไว่ายน้ำได้ ก็ยังดีกว่าเป็ดพลาสติกหรือว่าเป็ดที่เขาทำหลอกไว้ยังไงยังไงก็จะรู้จักคำว่าเดินไปยังไงว่ายน้ำไปยังไงดำน้ำดำน้ำไม่หมดตัวจุ่มแค่หัวก็ถือว่าเป็นการดำน้ำ <c oughs> บินก็ได้ถึงบินสูงไม่ได้ก็รู้จักการบินร้องเสียงจะไม่ดังก็จะรู้จักการร้อง ก็ยังดีกว่าเป็ดพลาสติกหรือเป็ดเป็ดปูนปลาสตเตอร์เป็ดปูนเซ من, เมนหรือเป็ดแกะสลักด้วยไม้ซึ่งใช้อะไรไม่ได้เลยรวมความการฝึกที่กุยยนของพวกเราค่อยๆทําไปอย่าประมาทอย่าคิดว่าความดีเราดีเสร็จแล้วนี่ไม่ถูกต้องหาว่าท่านจะถามว่า,า,า,วาความรู้สึกมันเกิดขึ้นได้ยังไง ความจริงผมอยากจะพูดให้ฟังอยากจะปรารบความจริงว่าพวกท่านเนี่ยพระบรรดาญาโยมทั้งหลายเนี่ยเก่งกว่าผมมากการฝึกวิชานี้มาจากหลวงพ่อปานแต่ความจริงวิชานี้จริงๆนะครับผมเริ่มได้มาตั้งแต่ปสตั้งแต่อายุ7ปีเจปีเมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นมันจะถูกต้องตรงาตามความเป็นจริง แล้วก็ไปนอนบ้านไหนขึ้นแรกจะพบว่าคนบ้านนี้ตายไปแลว้วกี่คนแล้วทรัพย์สมบัติมีที่ไหนอะไรบ้างที่มีความสำคัญแต่ที่รู้นี่ผมก็ไม่ไม่ทำให้รู้มันรู้ขึ้นมาเฉยๆสำหรับคนตายเวลากลางคืนเขามาแสดงตัวให้ปรากฏเขาก็บอกเขาชื่อนั้นชื่อนี้เป็นอะไรเจ้าเจ้าของบ้าน แล้วก็บอกฐานะความเป็นอยู่บอกทรัพย์สินที่เขายังให้ไว้ไม่หมดลูกหลานยังไม่ทราบบอกให้บอกด้วยนี่มันก็เป็นความรู้สึกแต่ว่าถ้าคนที่ตายไปแล้วเขาแสดงภาพให้ปรากฏผมก็ไม่ทราบว่าได้มาจากอะไร <c oughs> แต่เหตุที่เพิ่งทราบในชาตินี้คือว่าท่านแม่บังคับให้ภาวนาว่าพุโทโธก่อนหลับ ก่อนที่จะหลับจริงๆอย่างน้อยแต่ว่าให้ท่านฟังสามครั้งแล้วต่อมาเมื่อโตขึ้นมาแล้วเป็นพระผมก็ใช้อารมณ์สมาธิแบบหนึ่งคือว่าผมจับพระพุทธร,รูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ที่เราความีความพอใจนั่งก็ดีเดินก็ดีนอนก็ดียืนก็ดีเห็นอยู่ในอกเสมอ เวลาเดินไปไหนผมก,ก็บังคับให้จิตเห็นภาพพระพุทธรูปในอกไล้จะไปไหนทําอะไรก็าตามถ้าว่างจะภารกิจนิดเดียวจิตผมก,ก็เห็นภาพพระพุทธรูปในอกแล้วต่อมาก็เห็นพระพุทธรูปในสมองอีกองหนึ่งก็เห็นไวเป็นปกติตอนี้มีความสําคัญว่าถ้าใครก็พูดอะไรขึ้นมาภาพนั้นจะปรากฏกับจิตทันทีถ้า <c oughs> ถ้าท่านจะถามว่าตั้งเวลาไว้เท่าไหร่ <c oughs> การเห็นภาพพุทธรูปก็ตั้งเวลาผมตั้งเวลาไว้เฉพาะที่ว่างว่างจากการงานต่างๆของจิตผมมันเห็นไปอตัตโนมัติถ้าว่างจากภารกิจอย่างอื่นมันจะเห็นภาพพุทธรูปข้ามาท,าทันทีถ้าเดินไปไหนอันนี้บังคับจริงบังคับเลยหเห็นตลอดเวลาจนกว่าจะเข้าถึงที่ <c oughs> การทำอย่างนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความรู้สึกตามเสียงเขาพูดใครพูดว่ายังไงแล้วก็สงสยัยบางทีไม่สงสยัยเห็นภาพนั้นเลยอันนี้ก็เป็นมาตั้งแต่เด็กจากเด็กถึงความเป็นพระแต่ก็จงอย่านึกว่าเลิศหรือประเสริฐอย่างครับเป็นชั้นอนุบาลเท่านั้นความดีน,นี้มันจะสลายตัวเมื่อไรก็ไม่ทราบ แล้วต่อมาเรื่องอน,นี้พูดั้งแร่ยูเรเนียมผมก็จำพอสอไม่ได้ถ้าจำได้ก็ไปถามเจ้ากรมเสริมท่านดูว่าพอสอเท่าไรก็ไม่ทราบท่านเอาถ้อยคำของพระองค์หนึ่งมาบอกว่าที่ลำปางมีแร่ยูเรเนียมท่านก็แผนที่มาให้ดูไอ้เรื่องแผนที่แผนทางนี่ผมไม่เข้าใจในมันเลย ผมไม่สนใจก็เลยบอกเท่าว่าเอางี้ก็แล้วกันพอถ้าพูดความรู้สึกมันก็เกิดว่าที่พวกเขาลูกนี้มันมีสองจุดแต่ว่าสองจุดนี้มีปริมาณไม่สูงแต่อยู่ตื้นถ้าเจาะขุดลงไปจะจะไม่ลึกถ้าเครื่องวัดไปทางเครื่องบินเครื่องวัดจะสั่นมากเพราะมันอยู่ตื้นอีถึงจุดนี้ปริมาณมันมากเกรดเหมือนกัน แต่มันอยู่ลึกเครื่องวัดเข็มแยสันน้อยๆผมก็ไม่รู้เขาวัดกันด้วยอะไรความรู้สึกมันบอกเป็นเข็มๆผมบอกท่านแล้วผมก็ไม่เช่นแน่ใจเลยแต่ว่าผมมั่นใจว่าความรู้สึกเป็นยังไงผมบอกตามนั้นผิดก็ผิดถูกก็ถูกผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหกผมนึกว่าท่านจะกลมเสริมท่านจะไม่ไปรุ่งขึ้นตอนเย็นเท่างกลับมาบอกไปแล้วครับ แล้วก็เป็นตามนั้นจริงๆผมก็เลยมีความมั่นใจว่าโอโน๋นอความรู้ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานนี่มีคุณมีประโยชน์มากต่อมาก็คุยกันถึงเรื่องวลแรอยูเรเนี่ยมมีที่ไหนบ้างผมก็เรียนที่ว่าเอางี้ดีกว่ารู้แค่นั้นยังไงเราก็ทําไม่ได้พราเราจะไม่ทราบว่าใครได้แรอยูเรเนียมเ้มาได้ ต่อมากลับมาถึงวัดเ,เรื่องต่างๆนี่คุณทั้งหลายถ้ามันสะดุดนิดเดียวจิตมันมีสภาพจํามันจ,จิตจํามันได้ผมนั้นเลิกจําแต่มันจะจําของมันก็เป็นอนุว่าเมื่อมาถึงวัดอารมณ์เดิมอย่างมันมันค้างอยู่พออารมณ์สงัดใจสบายไม่ใช่นั่งสมาธินะครับ คือนั่งเล่นเล่นลมพัดเย็ยนเยน็นใต้ต้นสตือก็มีความรู้สึกเกิดขึ้นว่าแรย่ยูเรเนียมมีที่ไหนบ้างเวลานั้นมันมีความรู้สึกเฉพาะจุดใหญ่ๆจริงๆปริมาณสูงมากมีถึง16จุดในประเทศไทยและก็ทราบอารมณ์จิตก็บอกเป็นการประจุดย,ย่อยๆยังมีเยอะแต่ก็เลยขี้เกียจจะรู้ ถ้ารู้ไปมันก็แค่นั้นแหละก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรคือคำไม่มีประโยชน์หมายความผมไม่มีประโยชน์สำหรับผมผมเอามาไม่ได้และคนไทยที่มีความสามารถผมก็ยังไม่ทราบว่าใครแต่ต้องมีแน่ีนั่นจำได้ปีที่รู้หนักที่รู้ว่าแรกยูเรเนียมมีมากคงจะเป็นพศ .2516 หรือมั้ง ผมจำประจำวันเวลารู้ไม่ได้ไม่ได้จำแต่ว่าเมื่อปีพศ .2516 ว่ามุ่นวายเกิดขึ้นภายในกรุงเทพ <c oughs> ผมก็มีความรู้สึกอย่างหนึ่งคิดว่าในประเทศไทยนี่มีใครบ้างไหมที่เขามีความสามารถดังแรกอยู่เนียมถ้ามีก็จะดีมาก ความจริงผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะพบคนที่มีความรู้ความสามารถ <c oughs> <c oughs> เรื่องเอาแรอยูเรเนียมขึ้นมาใช้แต่นึกในใจว่าถ้ามีจริงขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดนใจบุคคลนั้นมาพบภายในสามวันแต่ก็ไวเรื่องน่าสัจจันวันที่สามก็นอนเล่นลมพัดเย็นๆใต้ต้นสตือเหมือนกัน เวลาเนกนกระแสไฟฟ้ามันก็มีดอกแดกดอกแดก็กกลางวันก็มาข่อยจ่าย,ยกลางคืนเป็นต้น <c oughs> แล้วก็กําลังกระแสไฟฟ้าก็น้อยเราก็ต้องไปพักอาศัยลมธรรมชาติโคนต้นไม้เปนสบายก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณจะไม่ถึงสี่สิบูปเร่าขาวหน้าตาดีนั่งรถเมย์ผ่านมา รถเมย์มาถึงวัดหลังวัดทังแตลงลงแล้วก็เดินเข้ามาความจริงคนนี้ไม่เคยรู้จักกัมาก่อนเลยมาท่านหน้าตาท่านดีอธัธยาศัยก็ดีมากเป็นคนนิ่มนวลน่ารัก <c oughs> พูดจาก็ดีคุยไปพุยมาผมก็สงสัยในท่านว่าท่านผู้นี้เป็นใครไม่เคยรู้จักมาก่อนและมาก็ไม่แสดงว่าจะมีธุระอะไรสักอย่างมาคุยเฉย ก็เลยสงสัยว่าคนนี้จะมีความรู้สึกมีความสามารถนแร่อยู่เนียมไหมก็ถามท่านทว่าท่านเคยศึกษาเรื่องนํำแร่อยู่เนียมขึ้นมาจากพื้นดินไหมพอพูดเรื่องแร่ท่านบอกโอ้หลวงพ่อครับผมเรียนเรื่องนี้มาโดยตรงจากต่างประเทศแร่ทุกประเภทผมมีความเข้าใจผมศึกษาเรื่องแร่สำหรับแร่อยู่เนียมเนี่ยเอาขึ้นมาได้แน่ครับ <c oughs> เขาขึ้นมาได้แน่ украї, แล้วมีประโยชน์ผมสามารถขึ <c oughs> <c oughs> ้นมาได้เพราะว่าผมเรียนแล้วก็ฝึกเรื่องนี้มาโดยตรงจากต่างประเทศรวมความท่านทั้งเรียนท่านทั้งฝึกท่านมีความมั่นใจแต่แต่านบอกว่าถ้าจะนำขึ้นมาต้องเพิ่มค่ากระแสไฟฟ้ากำลังไฟฟ้ามากกว่านี้ครับพรากำลังไฟฟ้าเท่านี้ไม่พอใช้ต้องใช้กระแสไฟฟ้ายิงเป็นจังหวะจังหวะให้รังสีมาห่อตัว ผมก็ขอพูดทิ้งไว้ท่านี้ <c oughs> เพราะนั้น,นว่าก็ปลื้มใจว่าเอประเทศเราคนที่มีความสามารถจะมีอยู่จากนั้นในเมื่อโอกาสดีจังหวะถึงการเวลาเข้ามาถึงแร้จุเรเนียมคุณทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากหลังจากนั้นต่อมาถอยหลังจากนี้จะพศสอพสบ2ไปประมาณ2-3ปี <c oughs> ผมก็จําไม่ได้ผมก็ไม่ค่อยสบายร่างกายมันก็สุดทมป่วยๆนั่งรับแขกวันนั้นเป็นการบางอื่นญาติโยมพุทธบริษัทไม่ค่อยจะมีใครมามีญาติโยมผู้ใหญ่คือผู้เท่ามาสามสี่คนแล้วก็เดินทางกลับแต่ว่าท่านผู้เท่าสามสี่คนจะก,กลับก็มีวันเด็กสาว,สาว เธอหน้าตายอยังสาวแต่งงานแล้วอยังก็ไม่ทราบเธอบอกว่าเธอเป็นนักศึกษาจุฬาลงกรณ์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่แลอไม่ใช่เป็นคําบอกเล่าของเธอเรื่องคนนี้ผมที่เกียจสงสัยเธอว่ายัางไงก็ว่าตามนั้นเธอมาถามว่าหลวงพ่อเจ้าคะพูดเก่งน่ารัก่าประเทศไทยมีแร่อยู่เรี่บไหมก็บอกเธอว่า ฉันไม่ได้สำรวจละเอียดแค่กระทบใจเท่านั้นทราบว่าแหล่งใหญ่ๆของเรามีมีสิบหกแห่ง <c oughs> <c oughs> และก็เป็นแร่ยูเรเนียมที่มีคุณภาพสูงกว่าต่างประเทศเขาแล้วเธอก็ถามต่อไปว่าที่หลังจังหวัดอุทัยนี่มีไหมน้องพ่อตอนนี้ผมก็เล่นเพลงเดาผมก็ถามว่าหนู คณะของหนูห้าหกคนเนี่ยไปพบมาแล้วใช่ไหมที่หลังจังหวัดอุทยัยพวเธอก็ทากับเราะบอกใช่เจ้าการถามว่าหลวงพ่อทำไมยังรู้ก็เลยบอกหลวงพ่อก็คุแก่ก็เดาๆถ้าเธอปร,รบที่ไหนแสดงว่าเธอไปมาแล้วจากที่นั่นเขาก็บอกว่าไปมาแล้วก็เลยยอมรับแกว่าในป่าหลังจังหวัดอุทัยออกไปนี่มันหมายที่ว่าถึงแม่น้ำเมยกันเลยนะ พุ่งตรงไปนี่หรืออาจจะใกล้เมืองไกลก็ได้มียอรยูเรเนียมขนาดหนักเป็นปริมาณสูงกว่าที่อื่นและเกรดดีมากกรงมความว่าผมพูดเรื่องนี้นะไอ้นี่มนันเป็นความบ้าส่วนหนึ่งแต่บ้านลับๆไม่มีใครเขาว่าบ้ามากๆม,ม,มันก็บ้านน้ำมันเพราะบ้านน้ำมันนี่ผมถาวายพระพรแด่พระบ,รบาทสมเด็พจพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ลงเป็นหนังสือเลยว่ายาวไปหน่อย <c oughs> บ้าไกลบ้ายาวบ้าไปมีปริมาณสูงแต่ก็ไม่เป็นไรพอพอสองพั้าร้อยี่ผมก็เลิกบ้าหยุดการบ้าแต่ผมก็มาบ้ากับตุ้มกระติมกับตุ้มกระติ่มเรื่องแรกอยู่เรยเนียมแล้ต่อมาก็เรื่องทอง นี่สิ่งที่ผมสนใจจริงๆอย่างอื่นผมไม่มีความรู้กับเขาพวกแร่ต่างๆมันมีค่ายัางไงผมไม่รู้ถ้าให้ผมไปกุดแร่ผมก็เสียแรงเปล่าตอนนี้เพราะอะไรผมไม่รู้ค่าของแร่มันเหมือนกับไก่ไม่รู้ค่าของเพชรรอพลเห็นก็เป็นหินธรรมดาแต่สิ่งที่ผมสนใจมากก็คือทองคำธรรมชาติ หรือทองคำที่เขาถลุงหลอมแล้วแต่ว่าทำเป็นสร้อยหรือไม่ทำก็าตามว่าในพื้นบีพบภายใต้แผ่นดินของเมืองไทยเนี่ยมีไหม <c oughs> ในเมื่อความสงสัยเกิดขึ้นอารมณ์ดวงหนึ่งก็เกิดขึ้นว่าจะยุ่งทำไมนะทำไมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของโลก แต่เราถ้าติดอยู่ในภาวะของโลกเราก็ไม่สิ้นทุกยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเราควรจาวางอารมณ์เสียไม่ควรจะยุย่งรู้ไปเชื่อไม่ติเรื่อง <c oughs> แต่ต่อมาอารมณ์หนึ่งมันก็เกิด <c oughs> อารมณ์หนึ่งมีความรู้สึกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามตามคติของโบราณ รู้ว่าจะเป็นอะไรไปจะได้ทราบว่าทองคำธรรมชาติมันก็เป็นโลหะประเภทหนึ่งซึ่งความจริงแล้วถ้าคนไม่นิยมมันก็ไม่มีค่าอะไรเป็นโลหะประเภทสีเหลืองแต่ความจริงสิ่งที่เป็นโลหะสีเหลืองไม่ใช่ทองคำก็เยอะไป <c oughs> เวลานี้เขาก็ทำกันได้สีสวยกว่าทองคำํำ <c oughs> แต่ว่าคนไปยอมรับว่าทองคํามีค่าสูงฉะนั้นทองคําจึงมีความสาคัญสําหรับโลกอยู่มากทุกประเทศถือทองคําเป็นสําคัญจะซื้อข้าวซื้อของกันก็ถือว่าต้องทองคาเข้าไปแลกเปลี่ยนก็เป็นนั้นว่าไอ้จิตดูนั้นมันก็บอกมีความรู้สึกว่าควรจะรู้แต่ผมก็เก็บ อีกดวงหนึ่งก็บอกอย่ายุ่งเลยเนี่ยอารมณ์ของคนไม่เสมอกันนะคุณนะบรรดาท่านที่รับฟังในญาติโยงพุทธบริษัทฟังดูอารมณ์ให้ดีอารมณ์ดวงหนึ่งคืออารมณ์หนึ่งมันต้องการจะรู้้ <c oughs> ต้องการรู้ขึ้นมาแล้วความโลภมันจะมีไหมแต่ว่าผมขอยืนยันความโลภอย่างอื่นอาจจะมีมีแลือไม่มีก็ไม่ทราบ แต่ว่าความโลภเรื่องขุดทองคำไม่มีแน่ผมจะเล่าเรื่องราเรื่องขุดทองคำของพระท่านหนึ่งก็ยาวเหยียะเกินไปขอเล่าเรื่องนี้ไปก่อนที่หลังท่านนึกได้ก็คุยเป็นอนว,วันนั้นก็ตัดอารมณ์ต่อมาหลังจากนั้นแล้วไม่นานม <c oughs> ันเป็นเวลาการประมาณเดือนเจ็ดเขาเรียกเขาเดือนเจ็ดก็แล้วกันอเดือนพฤษภาไม่ทุนนาไม่ต้องพูดกัน เอาเดินแท้ๆเดือนไทยแท้ๆคือเดินเจ็ดก็มีภารกิจไปดำเนินสะดวกคือไปบ้านคุณจะเลิมคงทองเธอในมนต์นประจำปีแต่ว่าเวลานี้ไม่ได้ไปไปสองสม 2, ปีแล้วไม่ไหวจริงๆอยู่ที่วัดนี่แค่ลงสอนก็มาฐานยังไม่ไหวถ้าเดินทางไกลขนาดนั้นก็จะแย่ใหญ่ก็ต้องงด ไปบ้านคุณจะเหลิมคงทองแล้วก็เลยไปจังหวัดชุมพรไปที่อำเภอท่าแสะหน้าโคเชเขาเรียกอำเภอท่าแสะนะแล้วไปหมู่บ้านไก,กลๆถึงหมู่บ้านไม่โต <c oughs> ตัวบ้าคัรก็ไม่โตไปที่นั่นเขาก็มีการเรียกว่ามีการไหว้ประจำปีทำบุญประจำปีกัน แปลเพณีการทําบุญประจาปีเพื่อความอยู่เป็นสุขก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เทวดาไหว้พระเป็นของธรรมดาของคนแต่ว่าคนจะคิดว่าไหว้เทวดาเป็นของไม่ดีเป็นเรื่องของท่าน <c oughs> แต่ก็จงอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้นาน,นุสติสิบประการในพระกรรมฐานมีเทวดานุสติการนึกถึงความดีของเทวดาไว้ด้วย ฉะนั้นผมจะเห็นว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นเขาทำไม่ผิดเวลาที่เขาบูชากันเขาก็นิม,มนต์ผมไปมั่งผมก็ไปในเมื่อเขานิม,มนต์ไปมันก็ไม่เสียหายอะไรเขานั่งก่อนที่เขาจะไหวศาลเขาจะไหว้เทวดาเขาก็ไหวพระก่อนผมก็นึกในใจว่าผมเป็นพระดีพอที่เขาจะไหวแล้วดีอย่างก็ไม่ทราบ เขาผมเองไม่มีความรู้สึกว่าผมเป็นคนดีก <c oughs> ารนาที่เขาไหวเขาบูชาก็สวดกันมันก็ใช้เวลาไอ <c oughs> ้เวลาที่ต้องใช้เวลาเช่นนานอยู่ประมาณเกือบครึ่ชงชั่วโมงกว่าพิธีกรรมเขาจะเสร็จผมก็ไม่มีเวลาจะคุยกับใครเขาวุ่นวายกันอยู่วก็นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเวลานั้นมีความรู้สึก ว่ามีเทวดาสี่องค์เรื่องเทวดาเนี่ยผมเชื่อสี่องค์ท่านประกาศตัวท่านท่านบอกองนี้คือท้าเวสุวรรณองนี้ท้าทศรถอง์นี้ท้าวิรุณหองนี้ท้าวิรุณปักเป็นท้ามหาราชทั้งสี่ท่านมาท่านก็ถามบอกว่าท่า <c oughs> คุณเจ้าสงสัยเรื่องปลานทะเลทรัพย์ใช่ไหม เรื่องปลาในทะเลซับมันเป็นอย่างนี้มันมีหนองอยู่หนองหนองใหญ่มีน้ําตลอดเวลามีปลาชุมมากเป็นที่หากินของชาวบ้านเลี้ยงชาวบ้านได้ดีแต่ว่าปลาทธ่ตั้งใจเลี้ยงไม่ตั้งใจเลี้ยงผมก็ไม่ทราบาแต่ว่าชาวบ้านก็ไปจับมากินชาต่างคนก็จับกันมาแค่พอกินไม่ซื้อไม่ขายวันหนึ่งท่านผู้มีสตังค์ไปทาไร่ไปทำสวนทุเรียนที่นั่น แท่นกระหวังความร่ํารวยจากหน้องใหญ่ที่มีปลามากปลาชุมเหลือเกินผมเดินผ่านไปเห็นแต่ว่าพอเ,อเครื่องสูบสูบน้ํากว่าเสร็จหลายเครื่องกว่าน้ำายะแห้งก็จะเวลาก็ยิงใกล้ค้าคําแล้วไม่ใช่ใกล้คําเป็นการคําเลย <c oughs> ต่างคนต่างเห็นปลามากมายคิดว่าวันพรุ่งนี้เถออทุกคนตั้งแคมป์ล้อมมาใครมาเอาไม่ได้แน่ เรามาแต่ว่าพอตอนเช้าปลายของปลาหายหมดเหลือปลายอยู่สามตัวนอกนั้นไม่รู้ไปไหนแล้วก็มีนายบุญสมเจ้าของบ้านเคยไปที่ท่าไปที่ถ้ำปลาถ้ำปลาเขาเล็กๆต่ำๆเป็นถ้ำลลงไปเธอบอกมันมีมีมพโพรงลงไปเคยไม่ไปองค์ต่อไปเห็นน้ํา น้ำกว้างขวางมากไม่รู้ไปถึงไหนเธอเคยทําแพรหยกล้วยลอยไปไม่รู้ว่าที่สุดไปที่ไหนกว้างขวางมากอันนี้พ่อเธอไล่ฟังผมก็สงสัยตรงนี้ว่าไอทะเลน้ําจืดอยู่ที่ใกล้าทะเลน้ําเค็มแล้วก็บริเวณนั้นมีปลามากเธอบอกปลามากมายเหลือเกินปลามาจากไหนอยู่ได้ยังไงอันนี้แปลกใจใต้ดิน เรื่องนี้สงสัยท่านธรรมาราชท่านหนึ่งให้เตี้ยนท่านให้นามว่าท้วเวสุวรรณว่าพรยคุณเจ้าสงสัยทะเลทรัพย์ใช่ไหมผมจะพาไปดูรวมความแล้วท่านก็พาไปดูตามความรู้สึกว่าตามความรู้สึกมันฝันว่าท่านไปไหนก็ไปด้วยกันลงไปดูโอ้ทะเลทรัพย์เขาเรียกทะเลถูกแต่ว่าความจริงที่เขาเรียกทะเลทรัพย์มันเป็นหนองน้ํา ใหญ่แต่ไม่ใหญ่ท่าปริมาณของน้ำน้ำจริงจงภายในนั้น <c oughs> <c oughs> มันกว้างขวางมากมายบ้างปลาตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดหนักใหญ่ขนาดโลมานี่ยก็มีเยอะผมไปพบปลาหมอตัวหนึ่งปลาหมอแล้วเนี่ยปลาหมอตาหนาแล้วเนี่ยโอ้โหใหญ่เหลือเกินจะจะเทียบกับเรือพายกับเรือหมูขนาดใหญ่ แล้วทั้งก็ชี้ดูฝูงปลาหมอก็มากปลาตะระมากปลาช่อนปลาสะดุก็เยอะแยะปลาเขา้าโอ้มันใหญ่ใหญ่จริงๆยังนึกในใจว่าปลาพวกนี้ต้องมีอายุปเป็นเป็นสิบหรือเป็นร้อยปีก็ยังนึกดีใจว่าเธออยู่สถานที่นี้ปลอดภัยเธอมากเมื่อผ่านจากที่นั้นไปแล้วท่านก็พาเรื่อยไปขึ้นจากทะเลตะเลใต้ดิน ขึ้นไปชนในระหว่างภูเขาลูกหนึ่งซึ่งมันยาวเหยียดอยู่เหนือเพื่อนที่ที่พักเป็นภูเขายาวมากข้างในเป็นถ้ำใหญ่ยาวเหลือเกินเราในนั้นเป็นทองแท่งทองแท่งในความกว้างก็ความหนานะ้องแต่ละแท่งประมาณหนึ่งฟุตยาวจริงๆประมาณสฟุตแต่ละแท่ง แล้วกว้างจริงๆก็ประมาณฟุตเศษๆวางเรียงเป็นตับเป็นกระแพงสูงเหนือหัวพวกเป็นไหนๆความสูงจริงๆประมาณ10เมตรวางเรียงกนจริงๆนับเป็นแถวได้10บแถวได้ยาวยาวเกินแถวนะยาวเกินครึ่งกิโลเมตรเป็นทองแท่งมาสารพวกก็ตกใจเอะเราถามทองอะไรอาถามทาเวทวท่านเวสุวรรณว่าทองอะไรมาอยู่ที่นี่ ้ใครนำมาเก็บท่านท้าวเวสสุวรรณไม่ทันยัตอกก็มีเทวดาสององค์เป็นเจ้าหน้าที่รักษาเป็นเทวดาชั้นเจ้าตุมหาราชแต่งตัวสีแดงประดับเพชรเมื่อถึงตั้งยกมือไหว้ท้าวเวสสุวรรณท่านบอกท่านขอรับทองนี่เป็นทองสำหรับพระเจ้าจากักรพรรดิถ้าใครเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิมาต้องขนไปให้เขา ถ้าใครจะนําไปนะนํานไปไม่ได้นะครับท้าเวสุวรรณท์าน,นก็บอกว่าฉันพาพระท่านมาดูฉันไ,ได้มาเอาล็กอกมค้นทองของเธอเทวดาทั้งสองคนยกมือไหว้ท่านท้าเวสวรรณ์แล้วก็หลีกไปท่านท้าเวสวรรณท์าน,นก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันครับในเมื่ออย่าของก็ห่วง <c oughs> ผมพาพระคุณเจ้ามาชมว่าไอ้ทรัพย์ใต้ดินมันมีมากมากกว่านี้เยอะ เราก็ไปที่อื่นดีกว่าเขาห่วงแล้วก็ไปท่านก็พาไปความรู้สึกว่ามันไปใต้ดินไปเจอทองอีแหล่งหนึ่งโอ้โหเขานี้ไม่เคยจะไกลขึ้นมาทางเหนือจากบ้านนั้นตามถนนสายชมพรประจวกท่านเดินทางขึ้นมาประมาณ30กิโลเสร็จ แล้วก็จะมีทางเดินออกไปถ้าเดินผิวดินออกไปจากถนนเส้นนั้นห่างประมาณไปกิโลไปเจอแหล่งทองธรรมชาติมหาศารเลยโอ้โหไปกว้างใหญ่ไพศาลมากปริมาณเนื้อที่ที่ทองธรรมชาติกองอยู่นั้นมันดูแล้วร้อยไร่เศษเกิดอ,อยู่ถึงสอง้อยไร่และกองอยู่หนาเป็นเม็ดทรายธรรมชาติจริงๆสวยสุขอารามณ ในบรรดาท่านทั้งหลายเจอผู้อะไรก็ไป่ได้ในเมื่อสัญญาณบอกเวลาปรากฏหมดแล้วก็ต้องขอลาก่อนเ,อเรื่องทองนึงเธอนี้ไว้ฟังกันในคัดเศษหน้าต่อไปสำหรับเวลานี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาท่านพุทธศาสน,น,นิกชนและเพื่อนพิสุทธิ์สมันเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีส